สวัสดีครับ บ่าวเบียร์ ธาตุพนมครับผม วันนี้ก็ทางโรงพยาบาลนะครับนะฮะธาตุพนมนะครับ ได้เหมาข้าวเหนียวครับผมนี่เลย ข้าวเหนียว โอ้โห สองอันครับ สองลังโฟมแล้วก็ น้ำจิ้มแล้วก็ไก่ อันนี้เราหุ้มไว้อย่างดีนะครับกลัวฝุ่นเข้าด้วยแล้วก็กลัว ให้มันร้อนอุ่นตลอดเวลาด้วยนะครับผมนี่เลยทอดใหม่ๆ นี่เลย
ใหม่ๆไม่ไหม้ใช่ไหม
ไม่ไหม้ไม่ไหม้
<laughs>
แล้วก็ใส่นี่กันเลยนะ ตักไว้ครับผม
โอ้เสียงดังกรอบคักแท้
กรอบเลย เดี๋ยวค่อยมาล้าง หุ้มมันเลยหุ้มเลยนี่เห็นปะ
ห่อห่อหากันไหม
คนน่าทานอยู่นะ
ห่อดีๆวางจะหั่นดีแล้วยังเอามานี่เดี๋ยวแล้วก็ปีนดอก
นี่เลย นี่ผมจะจับไปไหม ไม่นั่งกับบ้านนะ
เอาอันนั้นเด้นะกระดาษนี่จะล้างที่เผาอีกใบหนึ่งจะสักกันนะ
ไม่เอาปุ๊บขนาดแล้ว
เอากระดาษอีกแผ่นหนึ่งที่ละจิกมันหน่อย จิกไว้ทั้งใต้อ่ะ
ดูอ่ะจิก
อยู่เลยเนาะมันเต่งเนาะมันหนักเนาะ แผ่นเลยแผ่นตัวฉีกมันเป็นบ่นะ ตัวฉีกกระเทินไปเลย ห่อแล้วจิกมันลง
วันนี้ก็ตื่นตี 5เลยครับผม เกือบวันท่านนั่นนี่ ทอดเสร็จประมาณ10จะ 10 โมงแล้วนี่9 โมง นัด 11 โมงครับ แต่เราก็ต้องไปก่อนเวลา
จิกลงเลิกๆติล่ะ
เหมือนเต่าเลยนะ นุ่น
เฮ้ยมักนอนเต่าเนาะ เกี่ยวไปงูมายังเงียนหาเต่าอยู่
ต้องเอาเล็กขีดนะแม่ เพราะว่าเขาจะเอาเล็กขีดไปอันนั้น
เออเอาจะถึงเอา
ไปขีดที่นู่น เขาหนึ่งในเศร้า
ล่มไปแล้วไปมันบ่
ร่มไม่ได้ไปเพราะว่าอยู่ที่นู่นเขามี
เป็นไปทัว
เขามีเต้น
เป็นไปทัว
นี่ครับ
ไก่ไก่ไก่
นี่วางข้างล่างวางข้างบนดิน
วางข้างล่างซะ
แล้วกลัวมันปลิว
มองตีนจ้าละ เออ น่าขึ้นเทิงก็ได้ดอก
โอ้ เยอะนะเนี่ย
พอจะขัน หาแต่เลขคีบนะแม่นบ่
นี่ คีบเดี๋ยว
เลขคีบเอาไปจักอัน สามอันบ่
เป็นสองอัน สามบ่ เพื่อ
เอาไปก็ได้ เออ หาเขาจะคีบนะห้อง
ดูนะ
เอายาวนะ สันหนีบยาก
นี่เนาะ สามอันพอเนาะ
เอายาวๆ เอามากันยาวๆ อะ
แค่นี้ใช่ไหม คีบแล้วกัน มันมีข้าว มีถุง มีกระดาษ น้ำจิ้ม น้ำจิ้มนี่เกินใช่ไหม น้ำจิ้ม
เกิน เกิน
เกิน แล้วก็
ข้าวก็เกินอยู่แต่เวลา
ข้าวก็เกิน ไก่ก็เกิน เราถือว่าแถมให้เอา โอเค เดี๋ยวไปถึงที่นู่นไปจัดไลฟ์สดให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับ ก็ขอบคุณทางโรงพยาบาลธาตุพนมนะครับ ที่ช่วยอุดหนุนนะครับ
ไก่ทอด
ร้านไก่ทอดบ่าวเบียร์นะครับ วันนี้ก็ทอดตั้งแต่ตื่นตี 5 ตี 5 ตื่นมานึ่งข้าวก่อนเด้
มา
นึ่งข้าวเสร็จก็ประมาณเกือบ 8 โมงแหละ เพื่อเอาใส่ถุงอยู่เนาะ เพราะว่าปกติเราขายใส่ถุงนี่ 10 บาทขึ้นไปเนาะ เพราะว่าทางโรงพยาบาลขอ 5 บาทได้ไหมนะครับ เบียร์ก็เลยทำเป็น
5 บาท
ห่อละ 5 บาทนะครับ ก็ให้เยอะ อิ่ม อิ่มแน่นอนนะครับ แล้วก็ไก่ก็ให้เกินนะครับ ก็ถือว่าแถมแล้วก็ไปในตัวด้วยนะครับผม วันนี้มีภารกิจเยอะมากเลยนะครับ เสร็จนี้ปุ๊บก็จะเดินทางไปที่มุกดาหาร ก็จะไปเอารถไปเช็คระยะ แล้วก็ไปทำเรื่องอะไรอย่างของคนละครึ่งเนาะ โครงการคนละครึ่ง
<laughs> ยังบ่แล้ว ยังบ่แล้วว่าคนละครึ่งนะ
แล้วก็จะเดินทางไปกกอกไปเอาโต๊ะนะครับ โต๊ะขายไก่ทอด
มื้อนี้สิไปกกอกเลยบ่
มื้อแลงหมดแล้ว ไปตอนแลง ไปเอาโต๊ะ ไปกลับเด้ ไปเอาโต๊ะแล้วก็มา
คือว่าเฮ็ดนั้นเรียบร้อยแล้วก็ไปเลยแม่นบ่
แม่น ไปช่วงเย็นๆ นะครับผม ไปไหนก็บูน้ำล่ะ
ไปประมาณ
โอเคนะครับ เดี๋ยวขอเดินทางไปโรงพยาบาลก่อน เดี๋ยวจะไลฟ์สดให้ดูที่โรงพยาบาลครับว่าบรรยากาศเป็นยังไงนะครับผม แล้วเจอกันใหม่นะครับผม สวัสดีครับ
บาย